ดูอยู่หรือเปล่าเจ้าพวกชั่ว ฉันมาหาแล้ว
วิทยาศาสตร์นั้นไม่รู้สึกผิดต่อสิ่งใดเช่นเดียวกับฉัน
ชื่อของฉันคือเรดและเราก็มีงานต้องทำ
ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้ ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้ ใช้กับดักก๊าซแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
การมองเห็นของฉันชัดเจน
ฉันถูกโจมตีโดน
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังแฟลช กลับเดี๋ยวนี้ ฉันถูกโจมตีโดน
พบเป้าหมายทุก
ศัตรู
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว มิตินี้ดูมีพัฒนาการนะ
กำลังยิงต่อสู้ เรากำจัดผู้นำสถิติแล้ว
คำเตือ นวง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังให้การรักษา กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า รอสักครู่กำลังรักษา
กำลังถูกยิงใส่
พบเป้าหมายทดลองตรงนี้
กำลังเข้าสถานะเฟส
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันต้องชาร์จเกราะครับ
กำลังวางกับดักก๊าซ
เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังยิงใส่เป้าพบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูถูกจัดการแล้ว ทางนั้นไปกันเถอะ
พบเป้าหมาย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆ
มีกล่องพยาบาลตรง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลัง reload
พบเป้าหมายทดลองที่นี่กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลองกำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป เราถูกโจมตีโดยสองทีม
กำลัง reload
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3
สูดหายใจเข้าไปลึกๆ ใช้กับดักก๊าซแล้ว
ศัตรู
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลองเป้าหมายทดพบเป้าหมายทดลองที่นี่
ฉันต้อง
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
เปิดใช้ Phase Chamber
กำลัง reload พบเป้าหมาย
ศัตรู
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์ เพื่อในกรณีที่มีใครคิดว่าจะหนีพ้น กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังให้การรักษา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังให้การรักษา กำลัง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังวางกับดักก๊าซ พบเป้าหมายทดลอง กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
ศัตรูถูกน็อกแล้วศัตรูถูกกำจัดแล้ว มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
เป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้ว skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีเครื่องสร้างไอเทมมา
ฉันถูกน็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว กำลังวางเป้าหมายทดลอง
กำลังยิงต่อสู้
กำลังถูกยิงใส่
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันถูกน็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
ใช้ควันก๊าซแล้ว ระเบิดมือ ได้รับ damage
กำลังเข้าสถานะเฟส
เป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้วมีลูกระเบิดปามา มีทีมที่สองกำลังยิงใส่เรา
กำลังยิง
กำลังรักษาบาดแผล
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้วกำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
พบเป้าหมายทดลองที่นี่กำลังยิงต่อสู้ กำลังถูกยิงใส่ กำลังขว้างระเบิดใช้กับดักก๊าซแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือ
กำลัง reload
ฉันต้องการการรักษา
ได้รับ damage
ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลังยิงต่อสู้
อีกหนึ่งทีม
ฉันต้องการการรักษา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ช่างเป็นความรู้สึกที่น่าสนใจขอบคุณ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังรี
มีเวลาน้อยกว่า 30 วินาที มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวล 3 มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล 3 ฉันกำลังรักษาตัวอยู่ อีก10 วินาที วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
รอสักครู่กำลังรักษา
มี care package กำลังส่งมา
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เราควรสำรวจตรงนี้
กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาทางนี้
เปิดใช้ Phase Chamber
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กระโดดผ่านมิติว่าง ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลัง reload
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังยิงต่อสู้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งราย
สังหารศัตรูแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มาเริ่มการ